อ้อมพิยดาโพสต์คิดถึงพ่อเปี๊ยกบอกไม่ต้องเป็นห่วงสบายใจได้ จากไปแบบกระทันหันสำหรับเปี๊ยกพิศาลอัครเสนีผู้กำกับชื่อดังอดีตพระตบจูบในตำนานเสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2561 อายุ 73 ปี โดยในวันที่ 3 ธันวาคมเจ้าตัวบ่นว่ามีอาการปวดหลังจึงไปโรงพยาบาล คุณหมอฉีดยาให้แล้วกลับบ้านแต่อาการปวดหลังกลับไม่ดีขึ้น จึงพาส่งโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งและได้แอดมิดอาการปวดหลังยังมีเป็นระยะกระทั่งเวลา 5 ทุ่มพ่อเปี๊ยกเกิดอาการหายใจไม่ออกมีอาการน็อกหมอปั๊มหัวใจเป็นเวลา 3 ชั่วโมงครึ่งแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ ล่าสุดอ้อมพิยดาผู้เป็นลูกได้โพสต์ภาพย้อนวันๆครั้งที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่พร้อมแคปชั่นว่าจากการเก็บบ้านแล้วเจอเรื่องราวดีๆในความทรงจำและคิดถึงคิดถึงพ่อเสมอนะคะและแล้วพ่อก็ยังไม่มาหาลูกแต่เขาบอกกันว่าไม่มาหาคือหมดห่วงยอมก็ได้พ่อไม่ต้องห่วงนะคะสบายใจได้จะดูแลตัวเองและคนรอบข้างลูกอย่างดีที่สุดเท่าที่ลูกสาวจะทำได้ค่ะรักและคิดถึงเสมอ